ค่ะวันนี้เรามาดูคุณตากำลังให้อาหาร
อาหารปลาหมอ กำลังสิใหญ่เนี่ย
จักเดือนแล้วป้าหมอเนี่ย
สามเดือน
สามเดือนแล้ว
สามเดือนนี่แหละ
ไหนโตมันขนาดไหนล่ะเฮ้ยนี่มันซ้ำจักนิ้วล่ะนี่
มันเลยสองสามนิ้วเดือน
ที่ล้อมล้อมไว้นี่นี่ล้อมเฮ็ดหยังนี่ สีฟ้าฟ้าเนี่ย
และล้อมปลาน้ำท่วมหัน
ถ่วมหอดสาย
พี่ท่วมคู่นี่เลยทีนี่
สาย
นี่
คู่ที่ว่ายางนี่นะหรือว่าอันนี้
คู่นี่แหละนี่คู่ย่างนี่แหละ
อืมถ่วมซ้ำใดคู่ยางนี่ ตอนถ่วมมันถ่วมประมาณ
ต้นแทงพี่
โอ้
พูดน้ำบ่อใหญ่ปลาออก
ปลาออก
เห็นบ่
นี่
เห็นบ่นั่นรักบนหันกับพังลงมา
ไหลทางไหน
สอดไหลสอดปุดพุ่น
ไหลสอดไปทางฝุ่น
พุ่นตกเผา
ไหลทางฝุ่นต้นมะพร้าวฝุ่น
ปลาแยงเพิ่งออกหมด
โอ้
ออกหลายที่ปลา ปลาน้ำบ่อใหญ่ปลาบึกปลาหยังก็ออกไปห่วยหมด
ไอตัวสีสีชมพูนี่อีหยังนี่บอกแน่นี่ นี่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  เนี่ยน้ำใหม่นี่บอกแน่เออ
นี่ ไข่อันหอยเชอรี่
ไหนมัน เวลามันไข่มันไข่ตอนไหน
ขึ้นมาไข่น้ำใหม่เนี่ยมันไตขึ้นมาน้ำใหม่เนี่ย มันขึ้นมาไข่วังน้ำท่วมหันที่นี่นี่น้ำห้อยน้ำค้างนี่
อ๋อ โอ้นี่เด้ห้อยน้ำขังกันบ่สีเหลืองๆกันบ่
เดี๋ยวบ่น้ำมันยั่ง มันบกลงมานี่มันก็ไม่ยั่งอยู่นี่มันบกวิ
น้ำมาแห้งตีเนาะมันท่วมอยู่จักมือละนี่
สองมือวะ
ท่วมสองมือ
สองมือมันก็บกลงมาอยู่ ปีนี้ท่วมสามเทียแล้วนี่
โอ้
ปลาออกเหยียบหมดแต่ว่า ปลาดุกบ่ยั่งเขาน้อยได้น่ะบุกดอมบ่นั่น มันบ่ได้ล้อม
บ่ทางไหนแล้วก็สีไหม
นั่น นั่นปลาดุกบ่นั่นบ่ลงมาทั้งหมด
อ๋อบ่ทางฝุ่น
น้ำมันรวดไหลออกฝุ่นหมด
ไหลฝุ่นไหลอ้อมไปทางฝุ่นบ่ฝุ่นบ่ใหญ่ฝุ่น
ไหลลงหันแล้วลง โอ้ย
นี่น้ำมันลงแล้ว
ปลาแยงอยู่ในหนองใหญ่ก็ท่วมหมดได้นั่น
โอ้อันขาวๆนั่นน่ะ
ขาวท่วมหมดที่นั่นปลาแยง
ห้อยห้อยน้ำ
ปลาแยงที่นี่ท่วมหมด ต้นผุดลงห้วยผุด
หัวใหญ่
ปลาลงห้วยผุดหมด
เสียงมันดัง โอ้คือยังเสียงปลาใหญ่แถวอยู่ในหัน
เฮ้ย ตัวใหญ่ก็มี ปลาตัวเก่าตัวหยัง
มัน เทิงมันไอ้ไหลมาหากันน้ำเนาะมันน้ำท่วมน้ำท่วม
ปลาตัวเก่านั่นบ่อนั่นปลาตัวเก่าหลายตัวนั้นปลาหมอนั่น
อืม
แล้วปลาดุกสีย่างพอโตพุ่น แต่ปลาหมอตัวเจ็บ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 
ปลาหมอก็สิเหลือหลายเติบอยู่เนาะ
หมอเรียนหลายเติบอยู่
ปลาหมอลงจากโตนี่
สามพัน
ปลาหมอสามพัน
บ่อนั่นลงสามพันโต ปลาดุกลงพันหนึ่งออกหมดเลยละ
บ่เหลือเลยติเนาะ
น้ำมันท่วมบ่ได้ล้อม
นี่
มาแต่ย่ำคืนย่ำใดก็มาแต่ถ่วมมาแต่ย่ำคืน ไหล คุณพูดทั้งใต้ก็ท่วม น้ำเปียกเพียงหัวเข่าหุ่น
ยังหัวเข้านะ
หุ่นคู่นั่นเปียกเพียงหัวเข่า
ไหนทางไหน
หุ่นคู่หนองใหญ่
อืม
คู่หนองใหญ่น้ำเปียกเพียงหัวเข่าจริง
ข้างข้างปุ่นที่ว่าเป็นป่าบัวนั่นเป็นห้วยบ่
ห่วยที่นั่นนี่ห่วยมาอ้อมอ้อมมันไม่ใช่ห่วย ลงไปพูนห่วยลงไปพูน
น้ำหล่นมาเลย
น้องที่ท่วมหมดพูนนะท่วมเกียบหอดขางเฮียนเดี๋ยวหัน เกียบหอดขางเฮียนหุ่น
อืม
ท่วม แต่ให้มาอยู่โดนอยู่มือหนึ่งสองมือมันก็ลงแล้ว ว่าน้ำทั้งใต้มันก็ไหลออกเป็นไฟน้ำล้น
ตัวนี้มันอยู่ข้างบนแม่นบ่
ตัวหนึ่งจะขางหางมัน
อืม
ไหลลงพุ่น น้ำออกมาจากทั้งเทิงกับมาจากอ่างทั้งเทิงนั่น มันล้นออกมาพุ่นแห้งมันก็ท่วมมาเลยนี่มัน ไหล เขามาฟองนี่มันต่ำ ไหลเขามาฟาดลวงเขามานี่สอด เมื่อ ปีใดก็ท่วมมาแตนีแหล้ว ท่วมทุกปีละแต่มันปีละเทียปีนี่ที่มันท่วมหลายสามเทียหุ่น
สิมาอีกบ่บุนี่มื้อนี้ก็ตกหน่อยหนึ่ง
นักของใส่สิมดไปแล้วเรื่องมากสิมาคอยเท่านี้
ออกพรรษาแล้วเนาะ
น้ำต้องเทิมก็จะยุบยุบลงยุบลงเรื่อยแล้วน้ำมันหัวมันไหลมาเรื่อยฝนก็ตกก็บกก็เรื่อย มันลงน้ำคลองนั่นเด้ ไอ้โนลงน้ำคลองน้ำก็บกลงไปเรื่อย สิว่าโดนดอก
อืม
มันเดือนสิบเอ็ดก็ หายแล้วน้ำ
หมด
น้ำทั้งเทิงก็เช่าล้นแล้ว มันสิหมดฝน
ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ
บาย